วันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ได้มอบหมายให้ นายชวลิต เพชรหวด และดร.นศิพัฒน์ โสภณธนินวิทย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับนายอำพร ชัยอาวุธ ในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ณ ห้องประชุมรายา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1